ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะฮะของการเช็คสต๊อก ก็ยังไม่เสร็จนะฮะ ก็สภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ยสะบักสะบอม แล้วก็ดูไม่ได้ฮะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ก็เหลืออีกประมาณ2สำนักพิมพ์ถึง 3สำนักพิมพ์ประมาณนี้เหลือเศษๆมันหน่อย ก็คิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ ก็จริงๆก็อัดคลิปไว้ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้แล้วคลิปแรก แต่ว่ายังไม่ได้ลงก็นี้เดี๋ยวอัดคลิปวันที่ 2 ก่อนเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวลงพร้อมกันครับ ก็โอเคครับ ก็สู้ๆฮะสู้ๆเดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ก็คงจะได้กลับขึ้นมาอยู่ชั้น 2 เหมือนเดิม แล้วก็ได้นั่งสบายเหมือนเดิม โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกัน แล้วเดี๋ยวจะลงคลิปทั้ง 2 คลิปเลย โอเค แค่นี้นะครับ